สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ค่ะ หลังจากเราเรียนจบกันในเรื่องของคำในภาษาไทยเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัด แล้วก็ครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดบนกระดานนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ก็จะเป็นหน้า ห้าสิบแปด ก่อนนะคะ ก็คือ ข้อที่ห้า ก็คือให้แต่งประโยคโดยใช้คำกริยามาแต่ง แล้วก็คำวิเศษมาแต่งนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งเขามีคำว่ายิ้ม ครูก็จะแต่งว่า แม่ยิ้มให้ลูกๆ คำที่เป็นที่เขากำหนดมาให้คำว่ายิ้มนักเรียนก็ต้อง ขีดเส้นใต้นะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าจิก ครูก็จะแต่งว่า นก จิก หนอน คำที่สามคือคำว่าไหล ครูก็จะแต่งว่าน้ำตกไหลลงมาจากหน้าผาสูง ข้อที่สี่คือคำว่า หนัก ก็จะแต่งว่า ฝนตกหนักมาก ส่วนข้อที่ห้าคือคำว่าเป็น ครูก็จะแต่งว่า พ่อเป็นตำรวจจราจร ในข้อที่หกคือคำว่าคล้าย ครูก็จะแต่งประโยคว่า ลูกแมวมีสีคล้าย แม่แมว ในข้อที่เจ็ดคำว่าใกล้ ครูก็จะแต่งประโยคว่า น้องยืนใกล้ต้นมะม่วง ในข้อที่แปดคือคำว่าสาย ก็จะแต่งประโยคว่า มดตื่นสาย ในข้อที่เก้าคือคำว่ากลม ครูก็จะแต่งประโยคว่า ลูกฟุตบอลมีรูปทรงกลม ในข้อที่สิบคือคำว่าแดง ครูก็จะแต่งประโยคว่า ดอกกุหลาบมีสีแดง ข้อที่สิบเอ็ดคือคำว่าสูงนะคะ แต่งประโยคได้ว่า นิดตัวสูงกว่าน้อย และในข้อที่สิบสองคือคำว่านั้น ครูก็จะแต่งประโยคว่า กระเป๋าใบนั้นของใคร นักเรียนต้องขีดเส้นใต้คำที่เขากำหนดมาให้ด้วยนะคะในประโยค อันนี้คือเป็นแนวข้อสอบ ขอโทษนะคะ เป็นแนวคำตอบ ซึ่งนักเรียนสามารถแต่งประโยคอย่างอื่นได้ค่ะ แต่ต้องมีคำที่เขากำหนดมาให้ทั้งสองคำนะคะ ต่อไปในข้อที่หกค่ะ หน้า ห้าสิบเก้า ข้อที่หก ก็คือให้เขียนคำ ก็มี มีความหมายมาให้ และให้นักเรียนเขียนคำนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งการละเล่น หมายถึงการละเล่นของเด็กไทย คำนี้ก็คือหมากเก็บ นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะคำที่นำมาเติม ข้อที่สองหมายถึงเสียเปรียบเป็นรอง คำนี้ก็คือเบี้ยร่าง ข้อที่สามหมายถึงหมางใจกัน ก็คือคำว่าผิดใจนะคะ ข้อที่สี่หมายถึงทำให้ กลับเจริญงอกงาม คำนี้ก็คือคำว่าฟื้นฟู ในข้อที่ห้าหมายถึงเครื่องสำหรับขีดเขียนชนิดหนึ่ง คำตอบก็คือปากกา ในข้อที่หกความหมายคือมีท่าทางดี เหมาะสม คำนี้คือคำว่า เข้าท่า และข้อที่เจ็ดหมายถึงเครื่อง คาดเอวชนิดหนึ่งค่ะ คำตอบก็คือเข็มขัดนะคะ นักเรียน ก็จะต้องขีดเส้นใต้คำที่นำมาเติมที่เขากำหนดมาให้แล้วนะคะ นักเรียนคนใดที่ทำผิดก็แก้ด้วยปากกาแดงนะคะ นักเรียนคนไหนที่ไม่ได้ทำก็ให้เขียนด้วยปากกาแดงค่ะ ก็ถือว่าครูสั่งไปแล้วแต่นักเรียนไม่ได้ทำนะคะ ก็ต้องทำด้วยปากกาแดงค่ะ และในข้อที่เจ็ดนะคะก็คือ เขาให้ระบายสีลูกโป่งตามที่กำหนด ก็คือลูกโป่งที่มีคำนามระบายสีแดง ลูกโป่งที่มีคำสรรพนามระบายสีฟ้า ลูกโป่งที่มีคำกริยาระบายสีเขียว ลูกโป่งที่มีคำวิเศษระบายสีเหลือง สำหรับลูกโป่งที่มีข้อความให้ดูคำที่ขีดเส้นใต้เป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นคำที่เขากำหนดมาให้ในลูกโป่ง ที่ครูเฉลยก็คือคำนาม ต้องระบายสีแดงเท่านั้นนะคะ ก็จะมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่าเชียงใหม่ ต้นไม้ ครูนพรัตน์และคำว่าสัตว์ ซึ่งเป็นคำนามต้องระบายสีแดงค่ะ ต่อไปคำสรรพนาม ให้ระบายสีฟ้าค่ะ มีคำว่า ท่าน เธอ ขนมที่คุณแม่ทำเองคือคำว่าที่ และเธอชื่ออะไร คำสรรพนามคือคำว่าอะไรนะคะ ให้ระบายสีฟ้าค่ะ ต่อไปคำกริยาให้ระบายสีเขียวนะคะ ก็จะมีคำว่าไหล เหมือน เห็น และคำว่าควร เป็นคำกริยาระบายสีเขียวค่ะ และคำวิเศษให้ระบายสีเหลืองนะคะ คำวิเศษมีคำว่าเตี้ย เร็วข้างหน้า นั่นเองก็ต้องระบายสีเหลืองนะคะ ส่วนการบ้านวันนี้นะคะก็คือในหน้า หกสิบเอ็ด ถึงหน้า หกสิบสาม หน้า หกสิบเอ็ด ก็คือ ในข้อที่ แปด ให้เขียนแผนภาพโครงเรื่องนิทานที่กำหนดเรื่องลูกโป่งสวรรค์ ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนก็มาเขียนแผนภาพโครงเรื่องแบบเหตุการณ์ในหน้า หกสิบเอ็ด ส่วนในหน้า หกสิบสอง ในข้อที่ เก้า ก็คืออ่านข่าวที่สนใจจะเป็นหนังสือพิมพ์ หรือจากอินเทอร์เน็ต ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ก็ตัดมานะคะ แล้วก็แปะ ในนี้นะคะ ถ้า ดูจากโทรทัศน์หรืออินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องเขียนลอกมา แล้วก็บอก เขียนย่อความ คือย่อข่าวตามรูปแบบที่เราเรียนไปนะคะ แล้วก็ทำแบบทดสอบที่ สี่ หน้า หกสิบสาม อีก สิบ ข้อค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ